โอเคเอาล่ะครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันกับเกม Genshin Impact นะครับผมอันนี้ก็เป็น patch 2.7 นะครับก็มีตู้ yelan เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมมีงบอยู่ประมาณ 25,000 นะครับคิดว่าสามารถเปิด yelan ได้พอดีนะครับแต่ว่าผมต้องการอาวุธของ yelan ด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะออกมาหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นตัวละครตู้ใหม่นะครับ yelan ก็จะเป็นตัว sup damage นะครับธาตุน้ำเนาะก็สามารถมาแทนซิงชิวกันได้เลยทีเดียววันนี้นะครับก็จะเปิดทั้งตู้ตัวละครแล้วก็ตู้อาวุธเลยนะครับก็จะเป็นธนูกับตู้ตัวละครนะครับ yelan นะฮะก็มี 25,000 เพชรนะครับทั้งเพชรเติมแล้วก็เพชรที่สะสมมาจากในเกมเนาะโอเคก่อนที่จะมาเปิดกันเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมมีการันตีอยู่ที่ประมาณ60 roll แล้วนะครับคือผมเปิดไป60 roll แล้วนะครับก่อนที่จะการันตีหวังว่าจะไม่หลุด rate กันนะครับ <laughs> โอเคเราไปเริ่มเปิด yelan กันเลยดีกว่า10ตัวแรกลุย ยังไม่มานะครับอันนี้คือ roll ที่70ของผมแล้วนะครับ ข้ามเลยแล้วกันเนาะ ได้อย่างเฟยมานะครับ โอเคต่อไปอันนี้คือ roll ที่80แล้วนะครับคิดว่าน่าจะออกแล้วแหละ โอเคจะหลุด rate หรือเปล่า จะหลุด rate หรือเปล่า มาลุ้นกันนะฮะ โอ้โห เจ็บปวดว่ะ <laughs> 44แล้วนะครับโอ้โห 44 44แล้วอะอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหไปอย่างเร็วเลยแล้วกันนะครับ ได้โนเอลมานะฮะซีที่100แล้วนะครับโนเอลผมไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ได้เซนเชียลซอสนะฮะ ได้อย่างเลยนะครับ ตัวที่50แล้วปะยังโอ้โหการันตีเลยปะเนี่ยได้โนเอลนะฮะ ยังไม่มานะครับโอ้ยได้บาบาร่า โอ้โหการันตีเลยนะครับเนี่ยได้อย่างเฟยอีกแล้วนะครับอย่างเฟยผมยังไม่C6นะครับ โอ้โหเอาอะไปจนสุดทางครับท่านผู้ชมครับ <laughs> สุดทางจริงๆนะครับการันตี yelan แล้วนะครับผม หลุดมา2ตัวไหม <laughs> ขอ yelan 2ตัว เป็นไปไม่ได้นะครับเกมนี้มันไม่เคยให้2ตัวละครผมเลยนะครับ5ดาว <laughs> ก็ yelan เกตโตะนะครับก็แอบเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับยิ้มไม่ออกเหมือนกัน <laughs> หมดไป 15,000 เพชรแล้วนะครับ 15,000 คริสตัลแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือ อีก 10,000 นะครับ โอเคเรามาแลกเศษเกลือก่อนแล้วกันป่ะ ได้แค่9อันเองครับ แย่แล้ว แย่แล้ว คืออย่างนี้ครับ คือตั้งแต่ที่ผมเล่นเกมนี้มานะครับ คือผมเล่นเกมนี้ตั้งแต่วันที่เกมเปิดครั้งแรกเลย ตู้อาวุธที่เป็นธนูนะครับ ผมไม่เคยแบบ เปิดได้เลยนะฮะที่ไม่โดนการันตีนะครับ ผมไม่เคยหลุด rate ออกมาได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นหมดแน่ๆครับ ผมมั่นใจว่าผมหมดแน่ๆครับ อีก 10,000 เพชรที่เหลือนะครับ 10,000 คริสตัลที่เหลือนะฮะ ก็ โอ้ ส่วนธนูส่วนอาวุธนี่ผมไม่มีการันตีด้วย สนุกแล้วครับตอนนี้ โอ้โห นี่ไงมันมาอัดหน้าเลยครับท่านผู้ชม <laughs> คือผมบอกแล้วคือรหัสของผมเนี่ยมันไม่มีดวงกับธนูเลยครับ <laughs> โอ้หลุดไปแล้วหนึ่งนะฮะ โอ้ มาแล้วครับ โอ้ ตายตายตายอย่างนี้ตายนะครับ อย่างนี้ไม่โอเคเลยนะครับเนี่ย โอ้ยสองครั้งอีก20 โล โอ้โห10 โลสุดท้ายครับ ออกเถอะธนู <laughs> โอ้โห คือผมไม่มีตังค์เติมเกมแล้วนะครับ คือจริงก็มีแหละแต่แบบไม่อยากเติมแล้วนะ โอ้โห นั่นไง เรียบร้อยนะครับ มาสุดทางครับ สุดทางแล้วนะครับ ไม่มีเพชรเหลือแล้วครับท่านผู้ชมครับ <laughs> โอ้ตู้อาวุธมันไม่เคยปราณีใครจริงๆเลยนะครับเนี่ย เหลือ10 โลสุดท้ายนะครับ เอาแรกมาให้หมดเลย นะครับ เอาโลสุดท้ายไป เงียบกริบ โอ้โห โอ้ my god <laughs> การันตีอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห <laughs> qiqi นะครับ C4 แล้ว โอ้อยากเคย C6 พอดีนะครับ เออ เออคืออะไรที่ไหนเนี่ย เออที่ก็ใกล้เต็มแล้วนะครับ โอ้ย yelan เรามาอัพเวลตัวละครกันสักนิดนึงแล้วกันเนาะ ผมเก็บไอเทมหมดไปหมดแล้วแหละทั้งตัวละครเลยนะครับ โอ้โห เหลือเชื่อครับ โอ้โหเลยครับ โอ้ โอ้ โอ้เพื่อนๆดูครับ เพื่อนๆดูครับ <laughs> ธนูมันไม่เคยใจดีกับผมเลยนะครับ คือที่จริงก็เตรียมใจไปแล้วแหละว่าแบบเฮ้ยธนู
最近の八重堂の小説
คือธนูไม่น่าได้แน่ๆครับ เพราะว่าคือเปิดธนูมาคือรู้แน่นอนว่าคือไม่เคยหลุด rate มาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Skyward Harp หรือว่าจะเป็น Energy นะครับ ตั้งแต่ที่เคยเปิดตั้งแต่ที่เคยเล่นเกมนี้มาคือธนูไม่เคยหลุด rate มาให้ผมเลยครับ ก็เลยแบบ คือ พอทำใจได้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็หลุดแน่ๆนะครับ คืออาวุธ5ดาวผม ก็มีหลายชิ้นอยู่จริงแน่อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีหลายชิ้นอยู่ rate ตัวอาวุธนะครับ ที่มัน หลุด rate มาให้ผมคือมันไม่เคยหลุด rate ธนูมาให้เลยนะฮะ จะเป็น rate อาวุธปกติตลอดนะครับ จะเป็น rate อาวุธแบบอื่นๆตลอดนะครับ พวกดาบพวกหอกอะไรอย่างเงี้ย พวกสื่อเวทอะไรเงี้ยมันก็ออกมาจริงนะแต่ธนูไม่มีเลยนะครับตอนตู้โฮมามากับเอเนจีนะครับตอนตู้ของเซาอีรันเนาะก็มีเอเนจีใช่ไหมก็ตอนแรกก็หวังอยากให้เอเนจีหลุด rate ออกมาอีกเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ไม่หลุดเหมือนกันนะครับก็ได้โฮมาเลยนะครับส่วนตู้อื่นที่มี Skyward Harp หรืออะไรเงี้ย ธนู Skyward นะครับอันนี้ก็อยากได้เหมือนกันนะครับเอามาใส่ให้ชายเนาะก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับ <laughs> คาร์ลิงเพานี่ก็ไม่ออกก่อนนะครับก็คือการันตีเหมือนกันก็คือแบบได้ Skyward Blade มาเพิ่มเป็นขัด4เลยนะครับตอนนั้นผมมี Skyward Blade อยู่ขัด2อยู่แล้วเนาะแต่ว่าตอนตู้คาร์ลิงเพามาก็เอาไปขัด4ได้นะครับก็แบบอ๋อซึมเศร้า <laughs> ซึมเศร้าซึมเศร้าแต่ถามว่าจะเติมต่อจนเปิดได้ไหมคือเอาจนเปิดได้แน่นอนครับ นี่ก็เป็นวูขัด3นะครับผม ส่วนหอกเจียก็ขัด2นะครับให้เจียวไป อ๋อเข้าผิดอัน <laughs>
は異世界転生ものが多すぎる。自分たちの世界がそんなにも不満なのじゃろうか。
ก็หลุด rate นะครับ <laughs> หลุด rate ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น qiqi หรืออะไรก็แล้วแต่ คือที่จริงถ้าหลุดจีนมาผมจะดีใจมากกว่านี้อีกนะครับจีนผมยังแค่ C2 เลยนะครับ qiqi ผม C4 แล้วนะครับ โมนาก็ C1 อยู่นะครับดีลุกก็ C1 นะครับ เพื่อฉิง C0 เลยนะครับ qiqi ไป C4 แล้วนะครับ โอ้โหผมเหลือจะเชื่อเลยจริงๆนะครับกับการหลุด rate ของ qiqi อย่างนี้นะฮะ โอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆนะครับ ตัวละครไม่ได้ใช้มักออกมานะฮะ โอ้โหจะปวดมากเลยครับท่านผู้ชมครับ ตัวละครสีดาวผมก็ C6 จะหมดแล้วเหมือนกันนะครับก็เหลือ โหหัวแบงค์เลยครับท่านผู้ชมแบบคิดอะไรไม่ออกแล้วครับแบบโอ้โหเกลือขึ้นสมองครับเกลือขึ้นสมองเป็นอย่างนี้นี่เองนะ เหลือซายูนะครับซายูได้ C3 อยู่เมื่อก็ C3 นะครับ คายักนี่ C0 นะครับไม่เคยออกเลยนะครับ โอ้เจ็บปวดอ่ะ อาโทมัสก็ C4 อยู่นะครับ โกโลนี่ก็ C0 นะครับเพิ่งเปิดได้มาเมื่อสดๆร้อนๆเลยนะฮะอาทิตย์แล้ว ลิซ่า C2 นะครับ ส่วนตัวละคร5ดาวมีท่านไรเดนนะครับที่เป็น C2 อยู่คนเดียวนะครับ ที่ไม่ใช่ตัวละครในตู้หลักนะครับ นอกนั้นก็ C0 หมดเลยนะครับ คือส่วนใหญ่ผมจะเปิดตัวละครคู่กับอาวุธไงเพราะว่าอยากให้มันได้ครบเซตกันอะไรอย่างเงี้ย นะครับตัวละครที่ผมคิดว่าใช้แน่ๆนะครับก็เลย เปิดอาวุธดีกว่านะครับ ที่จริงอาวุธ yelan ถามว่าอาวุธเปิดว่าคุ้มไหมก็อาจจะคุ้มแหละแต่โอ้โหเซ็งเลยอะแบบ เปิดออกมาไม่ได้อย่างนี้นะครับ คือผมเล่นมาจะ2 ปีแล้วเนาะก็ตัวละครมีครบทุกตัวแล้วนะครับคือเปิดทุกตู้เปิดทุกตู้เลย โอ้ จะปวดว่ะ คือเติมแค่ครั้งเดียวก็ได้แล้วครับเพราะว่ามันการันตีแล้วเนาะ เติมแค่ครั้งเดียวก็ได้แล้วนะครับ อันนี้ผมเตรียมของให้ yelan แล้วนะครับใส่กระดูกไว้เนาะ ก็ ที่จริงจูน stat ออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวถ้าใส่อาวุธประจำตัวเนี่ยก็จะเป็น เพิ่มความแรงคีอีก 88% เนาะก็ตกอยู่ประมาณ210 กว่าๆนะครับ นะครับส่วนอัตราคีนี่น้อยไปหน่อยนะครับผมพยายามแก้อยู่มันมีหลายชิ้นมากเลยที่แบบ ไม่สวยนะครับ ก็อย่างเป็นโบนัสน้ำนะครับอันนี้ผมหาโบนัสน้ำชิ้นสวยๆไม่ได้เลยนะครับ หาโบนัสน้ำชิ้นสวยๆไม่ได้เลยส่วนนาฬิกาฟื้นฟูก็หาดีๆใส่ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้ก็ดีๆไม่ได้ส่วนนกนะฮะส่วนอันนี้ก็ที่จริงก็ไม่ดีเหมือนกันครับคือมันไม่ค่อยมีอะไรดีเท่าไหร่เลยนะส่วนใหญ่ <laughs> ครับคือของดีๆก็อยู่กับไรเดนกันหมดแล้วนะครับ ของดีๆก็ให้ไรเดนใส่ไปนะครับของเซต emblem เนาะ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลย yelan ก็เลยยังหาไม่ได้นะครับทั้งที่ผมฟาร์มแบบจะหมื่นเรซินแล้วนะครับท่านผู้ชมแบบของดีๆยังไม่ออกเลยนะครับส่วนใหญ่มันออกของ เซตชิเมนาวะนะครับชิเมนาวะ ให้โยมิยะใส่ ก็โหดอยู่อะก็โหดอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ อัตราคีมันต่ำไปหน่อยแต่ว่าอันนี้ผมใส่หมวกเป็นหมวกความแรงคีไงถ้าเปลี่ยนเป็นหมวกอัตราคี โยมิยะ ของเซชิเมนาวะผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ80ครับ225ก็โหดอยู่ใช้ได้นะครับแต่ก็ไม่ได้โหดเหมือนพวกวานนะครับแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่นะครับ <laughs> ก็ใช้ได้อยู่ก็ใช้ได้อยู่ผมเป็นแค่โลมาตัวน้อยๆนะครับเติมแค่ แผ่นละ 2-3 แพ็คนะครับอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ได้เติมเยอะอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ โอเค ก็ yelan เกตโตะนะครับก็ได้ yelan มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงน่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวขอไปเติมเพิ่มก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเกลือแบบสุดๆไปเลยนะครับเซ็งมากๆเลยนะ <laughs> ก็โอเคขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันมาจนถึงจุดนี้นะครับก็ ถ้าใครที่ต้องการจะเปิด yelan นะครับต้องการจะเปิดอาวุธ yelan ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีแล้วกันนะครับขอให้ได้ขอให้ไม่หลุด rate นะครับไม่เจ็บหนักแบบผมนะครับนี่หลุด rate หมดเลยนะครับทั้งตู้ตัวละครทั้งตู้อาวุธแบบการันตีหมดเลยรู้สึกเจ็บปวดมากๆเลยนะครับเนี่ย <laughs> ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับขอให้เพื่อนๆใช้ชีวิตกันอย่างเข้มแข็งแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป โอเคครับผมเราก็กลับมาพบกันอีกรอบนะครับเนื่องจากเรายังไม่เสร็จสิ้นนะครับกับตู้อาวุธของเรานะครับธนูของ yelan นั่นเองเนาะก็ผมไปเติมเพิ่มมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแพ็คใหญ่1แพ็คนะครับผมโอเค หวังว่าครั้งนี้ก็คงจะเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็เรามีการตีครบเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ถึงตรงนี้ต้องออกแล้วนะครับแต่ว่าจะเจ็บมากเจ็บน้อยก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วนะฮะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปทำให้มันจบๆกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ อันนี้น่าจะเป็นโลที่20หลังจากที่เพิ่งการันตีมานะครับผม โลที่30ครับไปเลยครับยังไม่ออกครับโอ้โหเริ่มรู้สึกหวั่นใจ <laughs> เริ่มรู้สึกหวั่นใจเพราะว่ามันจะปิ่มๆพอดีนะครับ มันจะปิ่มๆพอดี <laughs> ไปสุดครับ <laughs> คือคุณดูดินี่คือตู้อาวุธนะครับ เรียบร้อยแล้วครับได้แล้วมีแถมไหมมีแถมไหมเถอะ โดนหนักขนาดนี้แล้วมีแถมหน่อยได้ไหม โอ้โหเจ็บหนักมากเลยอ่ะ เจ็บหนักมากเลยนะครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ โห พูดไม่ออกครับ <laughs> ไม่มีแถมด้วยนะครับผมแต่ก็ได้เรียบร้อยแล้วครับธนูของ yelan อควาซิมูเลกา <laughs> กับเพชรเหลืออีก700นะครับ <laughs> โอ้โห ผมหมดไปรวมๆก็ประมาณ 32,000 เพชรเนาะ 32,000 Primogem นะครับ โอ้เจ็บหนักเลยฮะ ตัวละครกับอาวุธแค่ชิ้นเดียวนะครับ นี่ได้6นะฮะโอเคไปก่อนแล้วกันเนาะ โอ้โหสุดยอดไปเลยครับ <laughs> เอามาเรามาอัพอาวุธให้ yelan กันหน่อยแล้วกันนะครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วเย้อควาซิมูเลกา โอ้โหเหลือจะเชื่อไม่ก่อนเหลือจะเชื่อนะครับเหลือจะเชื่อ แล้วอาวุธเราก็ยังคงทำสถิตินะครับ ธนูไม่เคยออกก่อนเลยไม่เคยหลุด rate เลยครับ โอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆผมกินเกลือแทนข้าวแล้วเนี่ย เหลือจะเชื่อจริงๆนะครับเนี่ย โอ้ my god คือผมอัพอันนี้เพื่อเคลียร์3ดาวด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะลบช่องเก็บของ อาจจะเสียเวลานิดนึงนะฮะแต่เดี๋ยวผมจะเร่งให้เหมือนเดิมนะครับ เกลือเยอะนะครับอย่างนี้แหละ หลุด rate อย่างเยอะเลยนะครับ ก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับอันนี้ผมเล่นบนคอมนะครับเล่นบนโน้ตบุ๊กเนาะแต่ว่าผมใช้จอย Play 5เล่นนะครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนี่ก็คือเสียงจอยนะครับ เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กที่เพื่อนๆได้ยินมาตลอดคลิปนี่ก็จะเป็นเสียงจอยนะครับผม เฮ้ยของไม่พอ เป็นไปได้แป๊บนึงนะฮะ โอเคก็เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอาวุธของเรา โอเคมาครับก็อันนี้ก็เป็น stat นะครับ54ครับ221นะฮะก็ฟื้นฟู194เนาะ ก็ไม่ได้ดีมากนะครับแต่ก็ไม่แย่ก็เลือดอีก31นะครับก็เหลืออีก artifact อีกหลายชิ้นนะครับที่ต้องแก้ไขเนาะ แต่ว่า แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะครับเดี๋ยวก็ฟาร์มหา emblem ต่อไปนะครับว่าเดี๋ยวก็ฟาร์มหา artifact emblem ต่อไปนะครับว่าจะได้มายังไงกันบ้างเนาะสำหรับ yelan วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเล่น patch 2.7 ได้อย่างสบายใจแล้วนะครับ แบบว่าไม่ต้องกังวลแล้วว่าไม่ได้ yelan มายังไม่ได้ธนูอะไรอย่างนี้นะฮะ <laughs> เริ่มเมาแล้วนะครับ เมาเกลือนะครับ อยู่ดีๆก็เสียทรัพย์เพิ่มนะครับวันนี้ โอเค ก็ สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้เป็นรอบที่2แล้วเนาะที่เรามาพูดกันแบบนี้นะฮะ ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆใช้ชีวิตกันอย่างเข้มแข็งนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยเนาะ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม